ยังไงรสชาติเป็นยังไงอาหารมื้อนี้
อร่อยว่าแกงส้มครับ
ติดตามชีวิตโตโน่
อี พี สามอ่ะ
นี่ อี พี สามอันนี้
แซ่บแซ่บ มาเด้อมาเด้อ
อันนี้กับเขาเรียกอะไรนี่เรียกเรียกชื่อกับข้าวนี่ชื่ออะไรนี่
แกงอย่างนอ แกงวิญญาณไก่ใส่ หัวไชเท้า
นี่หัวไชเท้าเหรอ
อืม
ทำไมไม่กินหัวไชเท้า
อร่อยเกิน
เอาไปเกินวะ เติมไหมนี่หมดนี่เติมไหม
เดี๋ยวไปเติมน้ำก่อน เอาปกสิบใบเลย
อืมเป็นแต่แซ่บ
ไม่รู้ครับ เออ มีแต่เนื้อเนื้อเนื้อ
กับข้าวกองพัน อือหือ
อืม
อืม
แซ่บแซ่บ
เติมป่ะนี่
เติมเติม
เบอร์
มีแต่วิญญาณ ฮัลโหล